สวัสดีค่ะบีนะคะจากเพจ Chalina Guasha for health ค่ะ วันนี้บีจะพาทุกคนมากดจุดดูแลตัวเองง่ายๆนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นจุดที่เกี่ยวกับเรื่องความงามเหมือนเดิมค่ะ ว่าแล้วทุกคนน่าจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ จุดนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการลดความบวมบริเวณใบหน้านะคะ แล้วยังทำให้กรอบหน้าของเราชัดเจนได้ขึ้นด้วยอีกนะคะ จุดนี้ชื่อว่าจุดต้าหยิ๋งนั่นเองค่ะ วิธีการหาไม่ยากเลยนะคะ ก็คือเราทำมืออย่างนี้ค่ะ 3 นิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็วาง โดยใช้นิ้วนางเนี่ยนะคะ วางทาบกับมุมปากแนวเอียงค่ะ พร้อมกับกัดกรามนิดนึงนะคะ เราจะรู้สึกว่าเราไปชนกับขอบอะไรที่มันพอเรากัดแล้วมันจะเหมือนมีอะไรเต้นสู้มือเรานิดนึงค่ะ วิธีการดูว่าเช็คดูว่าเราเนี่ยวัดถูกไหมนะคะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นกล้ามเนื้อค่ะ เวลาเรากัดแล้วมันจะมีนูนๆขึ้นมานะคะ ทีนี้ถ้าเราลากลงมาแล้วก็กัดจนมันไม่เจอแล้วอะค่ะ ตรงปลายสุดของกล้ามเนื้อนี้เนี่ย ตรงนั้นแหละค่ะเรียกว่าต้าหยิ๋งนะคะ เราจะรู้ว่ามันแบบเหมือนมีอะไรเต้นตุบๆอยู่ค่ะ เมื่อเราได้จุดแล้วนะคะ วิธีการกดเนี่ยเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณใบหน้าได้ดีนั่นเองนะคะ เราสามารถที่จะกดได้ทุกวันค่ะ ขั้นแรกในการกดนะคะ เราจะหายใจออกค่ะ เมื่อช่วงที่เราหายใจออกนะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ แล้วก็พอช่วงหายใจเข้าให้เราปล่อยค่ะ หายใจออกค่ะ
หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ หายใจเข้าค่ะ ปล่อยนะคะ หายใจออกกดเข้าค่ะ หายใจเข้าปล่อยนะคะ
ทำอย่างนี้นะคะวันละ 30 ครั้งค่ะ ส่วนในคนที่มีกวาซานะคะ จริงๆจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นบริเวณที่มีร่องอย่างเงี้ย มันจะแนบเข้ากับบริเวณของกรอบหน้าเราได้ดีนะคะ จะทำให้มันช่วยในการที่จะทำให้เราเห็นกรอบหน้าชัดเจนขึ้น เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนบริเวณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยการขับน้ำส่วนเกินของบริเวณใบหน้าเราออกได้ด้วยนะคะ วิธีการกวานะคะ หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันบำรุงหน้านะคะ หรือว่าเป็นครีมเนื้อหนักๆก็ได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเริ่มกดตั้งแต่ตรงนี้นะคะ เอามือกดไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ลากขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ลากขึ้นมาจนสุดหลังหูนี้นะคะ แล้วก็ลากลงค่ะ ทำแบบเดิมนะคะ ให้กวาซาแนบกับผิวนะคะ
แล้วก็ไปที่หลังหูนิดนึงแล้วก็ลากลงอย่างนี้นะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ลากเบาๆนะคะ แล้วก็กดน้ำหนักที่พอเหมาะ อย่ากดแรงเกินนะคะ
เมื่อเราลากมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราลากลงมาค่ะ จนถึงไหปลาร้านี้เลยนะคะ อีกรอบนะคะ ไปที่หลังหูนะคะ แล้วก็กดลากลงมาถึงไหปลาร้าเลยค่ะ ให้ทำอย่างนี้ 10 ครั้งนะคะ แล้วเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าหน้าเราเนี่ยทำทุกวันเลยนะคะ หน้าเราก็จะเรียวขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะเห็นกรอบหน้าชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังด้วยนะคะ วันนี้บีไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย